ทุกคนเนี่ยที่รถออกมาเนี่ยเราเดินมาจาก G House นะ โรงแรม G House เดินมาไม่กี่ร้อยเมตรถึงตลาด ลอดข้ามใต้สะพานรถไฟหัวหินเนี่ยเรากำลังเดินลงทะเลตรงนี้ไม่กี่เมตรเองทุกคนจ๋านี่รถกำลังออกมานี่แหละเขาเรียกว่าหัวหิน55ทุกคนที่ซอยหัวหิน55นะจ๊ะเห็นวัดไหมนั่นวัดหัวหินเห็นไหมฮะนี่ตรงนี้วัดหัวหินแป๊บเดียวเอง แต่ถ้าเกิดตรงนี้ซอย55ใช่ไหมเราเดินไปตามรถตู้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นซอย5351ทุกคน51ย้ำอีกทีหนึ่งทุกคนจ๋าก็จะเป็น โรตีชาชักบางนารานะตรงนั้นนะเป็นหนึ่งเดียวทุกคนเมื่อวานบอกตรงๆนะเราสำรวจมาแล้วไม่ work หาร้านอื่นนะไม่ได้ว่านะแต่ด้วยการที่แบบบรรยากาศความพร้อม นะฮะ หนึ่งเดียวเท่านั้นย่านนั้นก็คือแบบที่เราได้มีโอกาส ไปแซบนะครับทุกคนก็คือโรตีบางนาราอร่อยมากทุกคนแล้วก็ทะเลตรงนั้นก็สวยนะถ้ามีเวลาบังเอิญเมื่อวานรีบด้วยก็เลยได้ถ่ายแต่ที่ร้านบรรยากาศการกินแบบปังๆนะฮะทุกคนอ่ะเรากำลังเดินลงทะเลจะพิสูจน์ว่า G House เดินมาเมื่อกี้เมมเต็มแต่อันนี้เมมจะเหลือนิดนึงหาไม่กี่นาทีอย่าไปทะเลเราจะได้เก็บภาพได้ มันจะตัดแล้วไง โอ้ยสวยทุกคนดูสิ บ้านเรือนนะ นี่ธรรมชาติทะเลฉะนั้นเวลาใครมา หัวหินนะก็จะงงๆว่าจะไปตรงไหนว่าทะเลลงตรงไหนได้บ้างวะอะไรเงี้ยฮะก็นี่ไง มารถไฟไป G House นะฮะแล้วก็มาหัวหิน55ไล่ไป53 51 5 49อะไรเงี้ยก็จะเป็นตรงนั้นจะไปวัดพระราชวังไกลกังวลด้วยนะทุกคนแต่ถ้าเลี้ยวขวาเมื่อกี้ที่เราถ่ายไปเป็นวัดหัวหิน ก็จะไล่ไปเรื่อยๆก็จะเป็นหาดหัวหินตรงนั้นที่คนเขาบอกว่าคนจะเยอะฮะ นะครับแต่ถ้าตรงศาลเจ้าแม่ทับทิมก็จะมีหินหัวหินไง ชายทะเล น้ำทะเลก็จะลง คนก็หาเหาตะพงตะเภากันตรงที่มีโขดหินนะฮะทุกคนจะมีหอยแมงภู่ซากของมัน สวยๆเนี่ยทะลุถึงกันหมดเลยแนบเคหาดทุกคนถนนแนบเคหาด เมื่อวานเราก็เจอคาเฟ่บางร้านนะ ฮะไม่โอเคอ่ะคุยกันพูดคุยเขาไม่ได้แบบว่า จะต้อนรับเราสักเท่าไหร่ ก็เลยฟ้าดินก็จบแค่นั้นฮะอ๋ออันนี้บะหมี่ อ๋อเป็นอาหารแนวกวางตุ้งแล้วก็เปิดยิ่งใหญ่มาก อ่ะลงทะเลกันเถอะ นี่เมมเต็มอีกแล้วทุกคนจ๋า เนี่ยมีความเป็น ต่างประเทศทุกคน ทะเลเห็นยังนี่ โล่งๆสุดทะเลเลย สวยนะทะเลตรงนี้ ดอกอะไรพี่ ดอกอะไรสวยจังเลย อ๋อนี่ดอกอะไร
เขาเรียกว่าอะไรไบเดนหรือสักอย่าง
อ๋อดอกฝรั่งเนาะ
ครับ
ดูสิสวย ดอกโอ้ยกุหลาบก็สวยว่าไงลูก Good morning จ้ะ เดี๋ยวเราไปชมทะเลกันทุกคนจะพาลงทะเล คืบก็ทะเลศอกก็ทะเลเมืองหัวหินนะฮะ จริงๆเมื่อกี้มีร้านแกงใต้ที่เราเดินมาตรงแถวๆที่มี กำแพงในหลวงเยอะๆเขาบอกว่าเขาจะปิดไงวันนี้ยังไม่เปิดไม่นั้นเราก็จะได้ จองเวลาว่าเราจะไปก่อน ขึ้นรถไฟกลับพระนครทุกคนแต่เขาบอกว่าเขาปิดแล้ววันนี้พอเขาเปิดขึ้นมาเนี่ยเราจะไปถามเขาก็กระไรอยู่ใช่ปะ ก็อาจจะแบบว่า ไม่ได้ตั้งใจเปิดวันนี้อ่ะ ใช่ไหมเขาบอกไปต่างจังหวัดตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็ยังปิดอะไรประมาณนี้ เอาเหอะฟ้าดินลิขิตแล้วในเมื่อเป็นแบบนี้เราก็ นะไปร้านอื่นก็ได้ เยอะแยะ นี่สุดถนนแล้วทุกคน G House อยู่ตรงนั้นใช่ไหม นี่จ้ะ หาทางลงทะเลตรงนี้อาจจะเป็นแนวแบบท่าเรือท่าปลาก็เลยยังไม่มีความเป็นแต่ตรงนู้นจำได้ไหมเมื่อวานที่เราไปโรตีชาชักบางนารานะฮะตรงนั้นก็จะมีทะเล เป็นทรายมีนกสวยๆแต่ตรงนี้จะเป็นแนวแบบ เขาบอกว่าถ้าเดินไปฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลทรายหาดหัวหินที่เป็น เขานิยมไปกันทุกคนแต่ตรงนี้เขามาตกปลาบ้างอะไรบ้าง นะฮะมีนกทะเลนกน้ำมาหากิน พระอาทิตย์ขึ้นตรง โอเคเนาะมันเตือนอีกแล้วว่าเมมจะเต็ม ถ่ายไปลบไปโพสต์ไปไม่ได้หยุดได้หย่อนค่ะทุกคนจ๋า ฉะนั้นช่องของเราจะลงคลิปติดๆกันอาจจะมีผลต่อการมันจะบอกว่าอ๋ออย่าลงติดกันเกินแต่เราไม่แคร์ค่ะทุกคนเราก็เอามาลงใหม่ได้ถึงไม่มียอดวิวเพราะบางทีเราลงติดกันเกินยอดวิวมันก็เลยอาจจะไม่ไวรัลแต่เราก็ต้องขยันถ่ายเก็บเอาไว้ไม่นั้นเมมจะเต็มอ๋อสวยทุกคนถ้าเป็นแบบนี้เราชอบ นี่ ทุกคนนี่ ตรงนี้ชอบนะมีความเป็นผักบุ้งทะเล มีทรายตรงนี้หน่อยๆก็ยังดีค่ะทุกคนจ๋าถือว่าโอเคเลยนะก็เดินไปร้านโรตีชาชักบางนาราจะไปร้านไกลหน่อยก็ไปร้านมอยมอยคาเฟ่ หรือจะไปหัวหินที่เขานิยมกันมีม้ามีอะไรตรงนั้นอุ้ยสวยเราชอบทุกคน มีนกสิ นกกระยางนกกระสา เราชอบเราชอบแบบนี้ นี่ส่วนตัวดีเพราะคนไม่เยอะไงนี่มาเล่นตรงเนี้ยนะถ้ามากันสองคนเนาะคู่รักกันอย่างเงี้ยสวยอยู่ โอเคเนาะ เลิศน่ะ นี่คือเมืองอะไร หัวหิน นะฮะ ยังไงต่อเมืองทะเลสวยนักมวยดัง พระราชวังงดงามโอ้ตรงนี้โอ้ยตรงนี้น่าเข้าไปเนาะตรงนี้ถ้ามีเพื่อนเนาะเราก็ให้ถ่ายรูปกัน How beautiful สวย เห็นไหมหัวหิน55ทุกคน ไปรถไฟ รถไฟฝั่งนี้นะ หัวหิน55ตรงไปก็เป็น G House ทางไปถนนชมศิลป์ที่บอกว่าไปวัดสุขสำราญนะฮะ วัดห้วยอะไรนะเขาเรียกวัดเขาต้นงิ้วอุยตายนกเราอยากขึ้นไปตรงนี้แล้วนกบินจะสวยมากเลยเห็นไหมมันอยู่บนนั้นนะนกเต็มเลยเป็นสิบสิบตัวเลยสีขาวๆ เอาละสิทีนี้ทะเลหัวหินเรามาให้ดูแล้วนะอ้ายมีผู้ชายว่ายน้ำด้วยไปดูซิว่าหุ่นเขาดีแน่ๆเลยทุกคน โอ้ยทุกคนดูสิ นี่ขนาดเป็นชายหาดที่ ไม่ได้เป็นไฮไลท์ของหัวหินจริง ๆ นะ นี่เป็นแค่แบบว่าออเดิร์ฟนะทุกคน จริง ๆ หัวหินนี่ยาวเป็น10-20 กิโลไปถึงเขาตะเกียบ หนองกงหนองแก แต่ที่เราอยากให้ทุกคนรู้จักก็คือหาด เขาเรียกว่าอะไรนะหาดทรายน้อยอันนั้นคือสุดยอดค่ะ คือสวยที่สุดในโลกเลยแหละ จะบอกฉันชอบมาก โอ้ยตายละ เล่นน้ำนี่ก็มีดำน้ำตรงนี้คนหนึ่ง มีดำน้ำตรงนี้คนหนึ่งทุกคนนี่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  ตรงนู้นเดินลงไปคนหนึ่งทุกคน คนนู้นน่ะใช้ได้อยู่นะ คนนู้นน่ะที่เดินลงไปอ่ะใช้ได้อยู่นะ หน่วยก้านนะ นี่ทุกคนจ๋า ทรายละเอียดมาก ไว้อยากเอาทรายกลับไปที่บ้านน่ะมีต้นไม้ปลูกกระบองเพชรเนาะเออว่ะเรานึกออกแล้ว เห็นไหมศาลเจ้าแม่ทับทิมจะอยู่แถวนี้ใช่ไหมเขาบอกนั่นแหละก็หลังจากนั้นก็จะเป็น หาดหัวหินเต็มรูปแบบเลยทุกคนแบบจัดเต็มเลยพันใครมาก็มา G House ตั้งหลัก ไม่ได้แบบอยู่ลงหาดแถวแถวนั้นอย่างเดียวซ้ำกับมนุษย์ทั่วโลกทั่วไป ถ้าเกิดมา G House เราได้มุมที่แตกต่างจะไปวัดจะมากินโรตีที่อร่อยที่สุดนะฮะบางนาราเดินมาชายหาดแบบนี้ก็ไม่ซ้ำใครแล้วไง โอ้จะไปพระราชกาวังไกลกังวลก็ไม่ไกลตรงนี้ไปชะองชะอำได้อยู่ดี นะฮะ เราก็ชอบพูดเล่นเนาะแซวๆฮะบางทีเพื่อความบันเทิงอย่าถือสานะฮะทุกคนนี่สวยมากเลย นะฮะนี่แม้แต่ตรงนี้ยังสวยเลยอะ ไปลงไปตามไป